ก็ต้องหาวิธีเล่นไปนะครับ ตีเร็วๆดิ โอ้สวย เก็บคิวกันเก็บคิวกัน ว้าว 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 ลาลาลา ทำได้แค่นั้นเหรอ วิ่งเล่นดีกว่า สวย เหลือคลิปให้ ยังไม่มีอันตรายนะ โอ้ยยังไม่จะตัวจะตายงั้นเลยนะฝั่งนั้นนะ
Dragon and Slayer have appeared.
ต้องหาวิธีเล่นนะ
Nice assisting. Dragon has been defeated.
ปั่นไปแล้วคลิปจะตายหมดแล้วเอาละ เรากดอยู่ล่าง ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเฮ้ยเราเลี้ยวเดี๋ยวตาย มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับ ต้องออกโบะไปก่อน <coughs> อาเลนนะมันแพ้เวทนะครับ เวลาเจออาเลนเมื่อก่อนนี้ผมจะเอามากินก้าไปชนกับอาเลนนะ ส่วนมากผมจะเล่นเมดนะครับจะขอเล่นเมดแล้วก็เอามากินก้า เอาตัวแรงๆไปเล่นกับอาเลนนะครับเพราะอาเลนมันแพ้เวทนะครับ เพื่อนๆต้องรอคอยดูครับว่ามันไอตัวนี้มันตายเพราะอะไรไอตัวนู้นตายเพราะอะไรนะครับ เขาเรียกมันเป็นฮีโร่แพ้ทางนะครับ เดินนะระวังนะ สวย รอให้เขา ตีกลางก่อนนะ เลียวเล่นดิวครับไอ้หลอนนะ เฮ้ยหนอนเราเฮ้ยนกเรา ว้านกเหล่า ว้าว โดน ว้าวเห็นปะ มันเดินไม่ออกครับเห็นปะโดนตีไม่กี่ทีก็จะตายแล้ว อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้ว <coughs> อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้ยไฟจะคุมแล้วนะ ไปฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ไปฝั่งนู้นน่าจะคุ้มกว่านะ <coughs> ไอ้หลอนไอ้หลอนมันชื่อหลอนนะครับ เนี่ย LORION อ่านว่าหลอน110นะครับมีส่วนร่วมกับเขานิดนึงไปลาดเขามา <laughs> ไม่ต้องห่วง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  แต่นี้แพ้ก็แพ้น่าจะแพ้ที่นี่แหละ แพ้ที่ออฟเลนโดนกดนี่แหละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Shut down.
เพนตีไม่เสร็จนะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยว เราต้องขึ้นบนละ
An enemy has been defeated.
สวย เราไปไม่ได้แล้วทิ้งป้อมนะ เคลียร์คีปก่อนแล้วค่อยไปนะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ก่อนนะคอร์ดมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ก่อนมา ไม่ทันเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เขาไม่สลับอะ มันต้องสลับตั้งนานนะครับ ให้ทำยังไงล่ะ ก็เขาไม่สลับนะ มันควรจะลงมาไง สวัสดีคุณเชิงชายด้วยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า <coughs> นาคอน
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Enemy ultimate.
ไม่เอาเพลงวันนั้นแล้วนะพลี โอ้ย
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เงินผมน้อย
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
แทงไม่รอเพื่อน เฮ้ย กดฮิว แล้วกด execute แล้วนานด้วยนะ โอ้ย
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เออโอเคไม่ได้มองครับ ผมเล่นนี่ผมไม่ได้มองนะ ผมกดตามความรู้สึกเลยนะครับหมายถึงว่ามันชินกับการกดว่าเราไม่ได้มองว่าปุ่มอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ได้มองเมาส์นะ ผมมองตัวที่เราอยู่เนี่ยมองเกมมองแมปเล็กแมปใหญ่ประมาณนี้นะครับ
Shut down.
Double kill.
มันก็เลยมีพลาดบ้างนะ
Team has destroyed.
หลอริออนพิมพ์ด่าอะไรกันไม่รู้ หล่อเพื่อนนี่ หมดจะพิมพ์แล้วบล็อกไปนะครับ <coughs> เสียเวลานะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฮะมันพิมพ์ตอบไม่ได้ เออเนี่ย
Been defeated.
อะไรกันไม่รู้ <coughs> เริ่มด่าใช่ครับ <laughs> เริ่มด่าแล้วเริ่มด่าแล้ว มันคือเสน่ห์ของ ROV เกมนำทำให้แพ้ได้ด้วยกันด่า เฮ้ย โดนอะไรล็อกก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะแม็กเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้เลยอะ <coughs> ช่วงนี้อะไรแรงด้วยนะแรงกว่าเดิมด้วย รู้อยู่แล้วนะครับ อ้าวจริงเหรอพี่เชิง วันนี้แซกไซขึ้นก่อนแล้วโอ้โหดีใจด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
เก่งมากๆเลยนะครับ
Shut down.
ไม่รู้
An enemy
เขาไปทำอะไรก็ไม่รู้
defeated.
อ๋อเยอะกดยอมแพ้กันแล้ว
Been destroyed. Your tower has been destroyed. You have been defeated.
ลอริออนมันไม่แก๊งหรอมั้งเมื่อกี้เนี้ยนะครับ ลอริออนมันไม่แก๊งแล้วแหละ <coughs> พอมันด่าแล้วมันก็เลยแบบไม่เขาเรียกไม่สนใจมันทำให้เกมไม่นี่นะครับ เสียระบบเกมนะ <coughs> แพ้ประมาณ 80% นะเกมนี้ นะครับ แพ้ประมาณ 80%
An ally has been defeated.
ดักสบายแล้วนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เหลือแบ็คตัวเดียวจะไปทำกันอะไรได้
An ally has been defeated.
ใครเกิด โอ้โห
Enemy ultimate.
ฮ่า พอมันร้อนแล้วมันก็เนี่ยครับ ประมาณนั้นแหละนะครับพอมันทะเลาะกันแล้วมันทำให้แบบมันมัวแต่พิมพ์กันนะครับแทนที่ว่าเล่นเกมอยู่ดีๆแล้วมันก็ นะครับรายงานไปให้หมดนะครับเนี่ย เขาไม่คิดว่าเราเป็นคนบอกเขาคิดว่าลอริออนเป็นคนกด <laughs> นะครับ มันจะทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับ มันจะทำให้อะไรดีขึ้น ออกไปในนี้ดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่านะครับเผาๆหน่อย แต่พอมันเลิกคุยกันอะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
You have defeated an enemy.
เลิกพิมพ์อ่ะเดี๋ยวมันเลิกพิมพ์อ่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ เขียนคลิป ยาวๆนะโอ้ยจะแตก โอ้โหจะแตก ผมไม่ได้การเวทด้วยนะ ไม่ได้การเลยอะครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ยังไงวะเนาะ <coughs> รอเพื่อนเกิด สวัสดีคุณฝนด้วยนะครับสวัสดีจ้า เขาตีดาร์กอยู่นะ มีนาขอแยกนะครับตอนนั้นตีดาร์กอยู่
An enemy has been defeated.
ยืนกันหมดแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ให้อาเลนมาอยู่อย่างเงี้ยเอาเหลืออาเลนตัวเดียว ทำไม stream delay เยอะขึ้นเลยเมื่อกี้มันค้างนะครับค้างตอนที่เกมผมค้างน่ะ ค้างตอนที่เกมผมค้างนะครับ ตัดเลือด slow นะครับตัดไฟฟ้า ต้องเป็นอาโกนี่นะ
Shut down.
เห็นไหมพอเลิกพิมพ์อะเล่นดีขึ้นเยอะเลยเห็นปะ มันไม่มีเวลาอะไรไปพิมพ์แล้วครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ทันอยู่นะ ไปสู้ๆ เห็นปะ เป็นผมกดปิดหมดเลยครับปิดแชทอะให้มันเลิกพิมพ์กันนะครับมันจะได้ตั้งใจเล่นกัน กลัวเล่นไม่ดีเหรอเล่นโหมดปกติครับ ถ้าไม่มั่นใจยังไม่ต้องมาเล่นนะ ยังไม่มั่นใจยังไม่ต้องมาเล่นนะครับไปเล่นโหมดปกติไปตีบอร์ดกันปะ เอาที่คุณมั่นใจก่อนนะแล้วค่อยมาเล่นนะครับ พิมพ์ด่ากัน ระเบิดระเบ้อเลย นะครับ มาสู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว <laughs> นะครับ แต่ถ้าทำให้ทีมชนะได้ก็โอเค